สวัสดีค่ะ นี่ก็คือช่องคุณย่านพมาศ ภาษาอังกฤษก็ at ย่านพโครเชต์ มากันอีกครั้งในเสื้อตัวสีนี้นะคะ สีฟ้า ซึ่ง ย่าทำผิดแบบนะคะ ย่าก็ต้องมาทำใหม่ นะคะ ตัวนี้ค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะนะคะ มันต้องตามแบบตัวนี้ค่ะ จะมีดอกแค่ แค่สองแถว นะคะ แค่สองแถว แขนก็แค่แถวหนึ่ง แล้วก็ระบายเลย ส่วนลำตัวก็แค่สองแถว แล้วก็จะทำตามแบบนี้ทุกอย่างเลยนะคะ ย่าก็จะถักดอกได้มาแล้วดอกหนึ่งอย่างนี้อันดับแรกต้องถักดอก ดอกมาหนึ่งดอกอันนี้นะคะ ทีนี้ถักมาแล้ว ไซส์มันจะเล็กกว่ากว่าตัวที่แล้วที่ย่าประกาศขายไปนะ ที่ย่าประกาศขายไป ไซส์ตัวนี้ก็จะประมาณ สิบเอ็ด เซนนะคะ ตัวนั้นมัน สิบสี่ สิบสี่ อันนี้มัน สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด เซนเราก็ถักมาได้ลักษณะนี้ มุมคือมันจะไม่มีรูโบเห็นไหมคะ ตรงนี้จะไม่โบเลย นี่ค่ะ ถ้าเป็นตัวก่อนนั้นตรงนี้จะเป็นจะเป็นสี่เหลี่ยมมันจะโบ แต่ตัวนี้ถัก อ่า ลูกค้าต้องการทำตามตัวนี้ นะคะ ลูกค้าต้องการตามตัวนี้เลย แล้วทีนี้พอพอไซส์มันเป็นแค่แค่สิบเอ็ดอย่างนี้ นะคะ ไอ้จำนวนดอกมันก็จะจะเปลี่ยนแปลง ทีนี้พอเราถักดอกหนึ่งเสร็จแล้วอย่างนี้นะคะ ดอกดอกไซส์เล็กเนี่ยย่าย่าทำตามคือแกะแบบตามนั้นเลยนะคะ ก็จะได้หนึ่ง อันตรงตรงเกสรนี่ไม่นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแถว แล้วมันจะมีมุมออกอย่างนี้นะคะ สี่มุม ก็ดอกข้างในนี้ถักเหมือนกัน แต่มันจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ มุมสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิธีต่อมันก็เลยจะ วิธีต่อก็เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ถักดอก ดอกที่สอง ดอกที่สองถักมาก็คือแถวที่แปด แถวที่แปดพอเราขึ้นมุมแล้ว เราก็ พอเราขึ้นมุมแล้วเราก็มาเชื่อมกันเลยนะคะ ย่าเชื่อมไว้แล้ว เพราะว่าถ้าเอามาเอามาทำให้ดูทีเดียวมันจะช้า ย่าเชื่อมกันไว้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลำตัวขนาด เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด เซนหรือประมาณเนี่ยมาไซส์ สามสิบแปด เนี่ยมันจะใช้ประมาณ แปด ดอก คราวนี้ แปด ดอกหน้าสี่หลังสี่เลยนะคะ ไม่ต้องไปทำดอกเล็กเหมือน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 ตัวที่แล้ว ดอกนี้ไซส์ สิบเอ็ด เนี่ยทำทำนี้เลยนะคะ คราวนี้ก็ต่อเดี๋ยวย่าขยายเป็นเบอร์สอง อ่า คราวนี้ก็จะมาต่อ ต่อกันเลยนะคะ พอพอได้สามหลักแต่ตัวนี้จะทำเป็นสามหลัก พอสามหลักแล้วก็ โซ่สามหนึ่งสองสามโซ่สามมาเชื่อมก็เป็น x ก็เป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็กลับมา กลับมาทางนี้ก็เป็นเป็นสามหลัก หนึ่ง สอง สาม พอได้สามหลักแล้วนะคะ เราก็จะไปทางนี้ค่ะ นะคะ จะไปทางนี้เชื่อมกันสองดอก โซ่ห้าใช่ไหมคะครึ่งหนึ่งก็เป็นโซ่สอง ครึ่งหนึ่งก็เป็นโซ่สองนะคะ ไปทางนี้ค่ะเห็นไหมคะผิดต้องอยู่กับผิดนะคะ สองแล้วก็ x ก็คือสามสี่ ห้ากลับมา กลับมาฝั่งนี้ก็มา x ถ้าเจอโซ่ก็ x นะคะหนึ่งสอง กลับมาทางนี้ค่ะ หนึ่งสอง เจอโซ่ x ค่ะ หนึ่งสอง เจอโซ่ x หนึ่งสองกลับมาฝั่งนี้ยังเป็นสามหลักก็รวบให้เป็นหลักเดียวกันซะนะคะ จากสามหลักแล้วรวบให้เป็นหลักเดียว หลักที่หนึ่งรอ หลักที่สองปลดสองแล้วก็รอหลักที่สาม ปลดสองแล้วก็ รวบ พอรวบเสร็จแล้วก็ ล็อกมันไว้ซะก่อนแล้วทีนี้ถึงจะไปโซ่หนึ่งโซ่สอง มาเชื่อมทางนี้ค่ะ นะคะ หลักแรกเลย หนึ่งสอง กลับมานี่ หนึ่งสอง กลับมาฝั่งนี้ค่ะ หนึ่ง สอง กลับไปฝั่งนี้เหลือสุดเหลือเหลือโซ่ห้าอยู่ช่วงเดียว แล้วก็หนึ่งสอง คราวนี้ก็เป็นอะไรคะสามหลักก็ต้องรวบให้เหลือหลักเดียว ปลดสองรอหลักที่สอง ปลดสองรอหลักที่สาม ปลดสองรอก็มีทั้งหมดสี่เส้นก็รวบค่ะรวบแล้วก็ล็อก นี่นะคะ เห็นไหมคะเหลืออีกมุมเดียวโซ่หนึ่งโซ่สอง มาทางนี้ค่ะ อันนี้จะง่ายกว่าไอ้ตัวเดิมกุดง่ายกว่าตัวที่แล้ว กลับมาทางนี้โซ่หนึ่งโซ่สองย่าไม่พูดนะหนึ่งสอง เจอเจอโซ่ห้าก็หนึ่งสอง หนึ่งสอง x ค่ะ หนึ่งสอง x หนึ่ง สอง อ้าว คราวนี้ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือโซ่ห้าแล้วนะคะ ก็จะต้อง ต้องเป็นขึ้นมุม ก็ต้องเป็นขึ้นสามหลัก ขึ้นสามหลักนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องมาเชื่อมกัน เพราะนี้ตรงนี้ย่าปล่อยไว้โซ่เจ็ด โซ่เจ็ดก็ต้องครึ่งหนึ่งก็ต้องเป็นสาม หนึ่ง สอง สาม พลิกงานขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ไปเชื่อมก็เป็นสี่ กลับมาห้า หก เจ็ด ก็มาทำสามหลักให้ครบ ได้ไหมคะ สามหลักฝั่งนี้ยังไม่ครบ ทำสามหลักให้ครบ พอทำสามหลักให้ครบนี่ก็เป็นการเชื่อมสองดอกแล้วนะคะ สองดอกเรียบร้อยแล้วนี่ เชื่อมติดกันเรียบร้อย จะ จะ จะทึบกับตัวที่แล้ว ตัวที่แล้วจะ จะเป็นรู จะห่าง ทีนี้เราก็เอา เอาอันนี้มานะคะ เราก็ถักมา ถักมาให้ถึงมุมนี้นะคะ ถึงมุมนี้ พอถักมาให้ถึงมุมนี้ ก็ทำเหมือนเมื่อกี้ค่ะ ถักมาถึงมุมนี้ลง ลงสามหลัก โซ่สาม แล้วก็มา X นี้ แล้วก็กลับมานี่ เดี๋ยวย่าไปทำให้เสร็จตรงนี้เชื่อมแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูเมื่อสำเร็จแล้วนะคะ อ้าว มาดูนะคะ พอ พอเราต่อได้แล้วนะคะ เนี่ยครบแล้วนะ รอบลำตัวเรียบร้อยแล้วนะ ทั้งหมดก็ แปดดอกค่ะ ทีนี้ย่าก็ถัก ถักดอกที่จะเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งนะคะ ถักมาไว้ค่ะ ถักมาไว้ก่อน ถักมาไว้แล้วก็เหลือปลายได้ออกมา ทีนี้เราจะมาดูกันเราจะทำอะไรต่อไป เราก็จะเริ่มขึ้นวงแขน อ้าว จะเริ่มขึ้นวงแขนก็มาดูซิว่า เราจะ จะ เราจะเชื่อมตรงไหนนะคะ จำไว้เสมอว่าของย่าเนี่ย เวลาจะขึ้นวงแขนเนี่ย รักแร้มันจะต้องมี ถ้าไม่ตรงก็ต้องมีโค้งนิดหน่อยนะคะ แต่จะไม่โค้ง ไม่โค้งฝั่ง ฝั่งที่จะออกด้านข้างตัวเนี่ย จะไม่ จะไม่ทิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเชื่อมโดยพับดอกอย่างนี้ ก็หน้าสี่หลังสี่ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม ครึ่ง ครึ่ง ก็เป็นสี่ เพราะฉะนั้นย่าจะเชื่อมอย่างนี้นะ จะเชื่อมอย่างนี้ เชื่อมมุมไว้อย่างนี้นะคะ นี้ แล้วฝั่งนี้ก็มาเชื่อมอย่างนี้ มุมเจอมุม มุมเจอมุมนะคะ กลีบเจอกลีบ มุมเจอมุม ก็จะขึ้นไปลักษณะนี้ เป็น เป็นวงแขนนะคะ ขึ้นวงแขนก่อนแล้วกัน กัน กันชัวร์ แล้วก็ไอ้ข้างล่างนี้ค่อยมาว่ากันทีหลัง อันนี้คือที่ทำมาเคยทำมาทุกๆตัวเลยนะ ก็ขึ้นไปตรงนี้ หนึ่งดอก สองดอก นะคะ สองดอก สองดอกพอค่ะ และดอกนี้ทบเป็นสันไหล่ ดอกนี้ทบเป็นสันไหล่โค้งลงมาก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จะรวมทั้งตรงนี้เป็นสี่ สี่ทีนี้มันจะเท่าไหร่ไซส์ของย่า อ่า หนึ่งดอกนี้มันพอรีดออกไปแล้วมันได้ มันได้ มันได้ประมาณสิบ สิบสองครึ่งนะคะ มันได้ประมาณสิบสองครึ่งนะ พอรีดออกไปแล้วนี้ยังไม่จบนะคะ ยังเหลืออีกแถวหนึ่งเนี่ยค่ะ สิบสองอยู่นี่ครึ่งก็ประมาณนี้ อันนี้คือสิบสอง สิบสองเซนครึ่ง เพราะฉะนั้น สิบสองเซนครึ่ง ตรงนี้หนึ่ง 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 สาม สี่ สี่คูณสิบสองเซนครึ่ง สี่คูณสิบสองจุดห้า อ่า วงแขนรอบวงแขนห้าสิบ สบายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ รอบวงแขนห้าสิบเซน ก็ได้วงแขนเรียบร้อย คราวนี้ก็ไปต่อ ไปต่อวงแขนขึ้นมาให้เรียบร้อยก่อน แล้วมาเจอหน้าในคลิปย่า คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต้อนรับวันนี้วันที่สิบห้าเนาะ ต้อนรับสงกรานต์เรียบร้อยแล้วเล่นสงกรานต์กันสนุกสนานแล้วนะคะ ก็ขอให้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป หลังจากปีใหม่ไทยไปนี้ตลอดปีก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน สวัสดีค่ะ